สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ความผ่อนคลายสบายใจนะคะ ตื่นมาเช้าวันใหม่ ยินดีต้อนรับ ขอให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยพลังงานของความรักและความอบอุ่นใจนะคะ วันนี้นิชามาด้วยข้อความจากลมใต้ปีกส่งพลังงานดีๆถึงคุณนะคะ ลมใต้ปีกอยากจะส่งความรักความปรารถนาดี และส่งกำลังใจที่ดีถึงทุกๆคนในวันใหม่นี้นะคะ Forest ป่าที่ลึกลับซับซ้อน เราไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในเราจะต้องพบเจอสิ่งใด และจะมีเหตุการณ์ต่างๆใดที่เราจะต้องพบเจอ แต่เราทุกคนมาที่นี่ด้วยความเต็มใจและพร้อมที่จะเรียนรู้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจะทำให้เรามองเห็นความแข็งแกร่งในหัวใจของเรานะคะ ความมืดมิด ความลึกลับซับซ้อนในป่าจะทำให้เราสามารถเอาสติปัญญา ความรู้ความสามารถออกมาใช้แก้ปัญหาและนำทางตัวเราเองไปสู่พื้นที่ที่โล่งกว้าง มีแสงสว่าง มีอาทิตย์ส่องแสงเต็มไปด้วยหมู่มวลดอกไม้และธรรมชาติที่งดงาม พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สบายใจ วันนี้เป็นข้อความความรักถึงคุณ ความรักที่ไม่แบ่งแยก ไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนา ไม่แบ่งว่าใครดีใครชั่ว และเราจะไม่ปล่อยให้อารมณ์และความรู้สึกชี้นำพาเราไปอยู่ในจุดที่วิตกกังวลและไม่สบายใจนะคะ ความเป็นมนุษย์เราทุกคนต่างเท่าเทียมกัน เราต่างเดินทางมาที่นี่ด้วยความไม่รู้ เราไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะพบเจอสิ่งใด ทุกๆดวงจิต เรามาที่นี่เพื่อวิวัฒนาการจิตของตัวเองอยู่ลับๆ ในทุกๆวินาทีจนบางครั้งเราอาจจะไม่ทันได้สังเกตเห็นว่าตัวเรานั้นก็ไม่ได้เหมือนเมื่อวาน ทุกสิ่งแปรเปลี่ยนไป เวลาผ่านเลยไป และหมุนรอบๆตัวเราในทุกวินาที เราไม่สามารถย้อนเวลาได้เลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวนะคะ เวลาจะผ่านเราไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง ชีวิตแสนสั้น ใช้พลังความรัก ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปันต่อกัน เราทุกคนล้วนต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัย ต้องการความสุข ต้องการความสงบ รอยยิ้มและกำลังใจเหมือนๆกัน เป็นอีกหนึ่งพลังเล็กๆ ที่เราจะส่งความรักและความปรารถนาดี ส่งพลังงานนี้ออกไปจากตัวเรา บางสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริงนะคะ พลังงานของความคิด ความรัก ความรู้สึกสามารถเปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ กลับมาสันติสุขได้ โฟกัสในสิ่งที่หัวใจของคุณเบาสบายใจ ให้สิ่งนี้เป็นแกนกลางอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ ข้อความป่าลึกลับซับซ้อน แต่เราจะผ่านมันไปได้ด้วยพลังของความรักและความคิดที่เป็นพลังงานบวกนะคะ อีกหนึ่งข้อความ Master Earth จงดูแลตัวเองและดูแลผู้อื่นด้วย หัวใจที่โอบอ้อมอารีของแม่ ผู้เป็นที่รัก ผู้ที่มีความเมตตาเข้าใจเห็นใจเอื้อเฟื้อ และเข้าใจซึ่งกันและกัน ส่งพลังงานดีๆนี้ออกไป คุณเป็นพลังงานของแม่ และเป็นพลังงานของผู้ที่มีหัวใจที่อิ่มเอิบ และเบิกบานนะคะ เงา ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ลองหลับตาแล้วอยู่กับตัวเอง เพื่อมองเห็นเงามืดที่อยู่ในความคิดอยู่ในความรู้สึกของเรา เงาจะทำให้เรามองเห็นแสงสว่าง และจะทำให้เราเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่นได้อย่างถ่องแท้นะคะ ของจริงของแท้ไม่ต้องตะโกนเสียงดัง เพราะมันเงียบและเบาสงบมากนะคะ แสงสว่างเทียนแม้เล็กๆเพียงหนึ่งเล่ม แสงสว่างเล็กๆ แม้ในที่มืดมิดที่สุดสามารถส่องแสงสว่างพื้นที่ตรงนั้นให้สว่างไสวได้นะคะ อีกหนึ่งกำลังใจ อีกหนึ่งความรัก หนึ่งดวงจิต หนึ่งดวงใจของคุณ สามารถสร้างสรรค์โลกนี้และให้พื้นที่ความมืดมิดส่องแสงสว่างเต็มไปด้วยพลังงานของความรักและความสบายใจ ดาบที่คมที่สุดคือดาบของความคิดของเรา มันลับดาบคมความคิดของเราในทุกๆวัน ความคิดที่เฉียบคมและสามารถตัดความวุ่นวายความกังวลใจออกไปได้ คุณมีพลังของความคิดที่เฉียบคมนะคะ วันนี้พลังความคิด คุณเป็นผู้มีอำนาจและมีความทรงพลังในตนเอง ดาบผู้ทรงพลัง ผู้ทรงพลังด้วยความรักนะคะ วันนี้นิชาให้ไพ่ทารอตสำรับนี้ ส่งข้อความสิ่งใดคะที่คุณจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณ Six of Swords 6 ดาบ คือการที่คุณสามารถ balance ตัวเอง และคุณกำลังจะนำพาตัวเองไปสู่ในพื้นที่ของการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถตระหนักรู้และเข้าใจในตนเอง ว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและนำพาตัวเองไปสู่สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อคุณสามารถเข้าใจและ The Hangman คุณสามารถมองโลกในมุมที่แตกต่าง และเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ โฟกัสแต่สิ่งที่คุณต้องการและเป็นพลังงานของความรัก ความเข้มแข็ง และความสง่างามในตนเองนะคะ สิ่งใดคะที่คุณจะดึงดูดเข้ามา นับจากนี้ไปพลังงานของคุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาคะ สิ่งใดที่คุณจะดึงดูดเข้ามาในชีวิต Ten of Pentacles คุณกำลังจะดึงดูดความสุข ความมั่งคั่ง ความสุข ความสบายใจ พื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ที่ทำให้หัวใจของคุณยิ้มสดใสร่าเริง เป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง 10 เหรียญแทนความรัก แทนความสุข แทนความมั่งคั่ง แทนความอบอุ่น ความเข้าใจ และความสบายใจ พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความร่าเริง แจ่มใส คุณกำลังจะดึงดูดผู้คนที่รักคุณ คุณกำลังจะดึงดูดความโชคดี คุณกำลังจะดึงดูดความร่ำรวย และคุณจะได้อยู่ในช่วงเวลาของความสุข ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุข ชีวิตแสนสั้น ยิ้มในทุกๆวัน และในทุกเวลาที่คุณสามารถมองเห็นความงดงาม และมองเห็นความรักอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดความน่ารัก ความสดใส และความเข้าใจ และคุณเป็นพลังงานนี้นะคะ Nine of Cups 9 ถ้วย แทนคำตอบว่าตัวคุณเป็นพลังงานของผู้ที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข คุณสง่างามและคุณงดงาม คุณสามารถส่งพลังงานที่ดีออกไป และคุณเป็นผู้นำของความสุข คุณเป็นผู้นำของความงดงาม คุณสามารถสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น 9 ถ้วย คุณอยู่ในพื้นที่ของความสุข และคุณเข้าใจว่าคุณเกิดมาเพื่อต้องการความสุข และคุณเป็นพลังงานของแสงสว่าง ที่สามารถส่งแสงและส่งพลังงานที่ดีๆออกไปนะคะ อีกหนึ่งข้อความสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาคือสิ่งใดคะ Ten of Cups 10 ถ้วย คือความสำเร็จ ขอให้รู้ว่าคุณเป็นพลังงานของความสำเร็จ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเป็น จะนำพามาซึ่งความสุข 10 เหรียญ 10 ถ้วย และ9ถ้วย คุณสำเร็จและคุณเป็นผู้ที่ถูกรักอยู่เสมอนะคะ ความสุข10ถ้วย ความสุขความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความอุดมพื้นที่ที่ปลอดภัย พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจครอบครัวที่อบอุ่น พลังงานดีๆนี้เป็นของคุณ วันนี้นิชาให้ข้อความ Number of God ส่งถึงคุณนะคะ 2 ข้อความ Number of God อยากจะส่งข้อความใดถึงคุณคะ 7 คุณคืออัญมณีอันล้ำค่า ขอให้รู้ว่าคุณมีคุณค่าและคุณสง่างามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะบอกให้รู้ว่า คุณคือสิ่งที่ล้ำค่าและคุณมีทุกสิ่งพร้อมแล้วอยู่ในตัวเอง คุณเป็นพลังงานล้ำค่าและงดงาม อีกหนึ่งข้อความค่ะ 1 2 3 สิ้นสุดประสบการณ์การเดินทางถิ่นทุรกันดาร จบแล้วกับการเดินทางในป่าอันลึกลับซับซ้อนในดวงจิต และในความรู้สึกของเรา คุณหมดทุกข์หมดโศก หมดโรคปลอดภัย อยู่ในพื้นที่ของความสุขและเป็นพลังงานของความรักที่เข้าใจนะคะ ใต้สำรับเป็นสิ่งใดคะ Ten of Swords 10 ดาบ จบแล้วนะคะ 10 เหรียญ 10 ถ้วย และ 10 ดาบ ชีวิตนับจากนี้ไป ให้เริ่มต้นใหม่ คุณจะพบแต่พื้นที่ที่ปลอดภัย และเป็นพื้นที่ที่ทำให้คุณมีความสุขและความสบายใจนะคะ สิ่งที่คุณมาทำมาเต็ม 10 จักรวาลส่งความรักและส่งข้อความถึงคุณ คุณเก่งมาก คุณยอดเยี่ยมมาก คุณเข้มแข็งมาก และคุณเป็นพลังงานของความรักที่ไร้เงื่อนไข ขอให้คุณพบเจอแต่ความสำเร็จ ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างไม่มีประมาณ ให้จักรวาลจัดสรรสิ่งที่คุณสมควรได้รับด้วยหัวใจที่ชื่นชมและยินดีนะคะ นิชาสวัสดีค่ะ